สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว พี เอส ไอ ทางช่องเปิดโลก พี เอส ไอ เก้าสิบ ครับ
ผ่านไปสำหรับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศไทย การันตีคุณภาพด้วยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินำทีมโดยคุณก้องอายุน้อยร้อยล้าน และคุณทิพย์จากบริษัทวินวิน พี อาร์ Plus จำกัด และงานนี้ PANANCHITA เข้ารับรางวัล Best Quality Business of Supplement ด้วย
PANANCHITA อัครทรัพย์ธาดา ประธานบริษัท PANANCHITA จำกัดค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ไม่หายเหนื่อยเลยค่ะ กับการที่เราได้ทุ่มเทมาถึงทุกวันนี้ค่ะ สินค้าก็แทบจะมีครบตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ สวยครบจบเพรียวเลยค่ะ สินค้ามี ยี่สิบ กว่า เอส เค ยู แต่ว่าตอนนี้ที่มาแรงมากๆเลยก็จะเป็น เพอร์พีชที่คุณอ้ำพัชราภาแล้วก็พี่เอสุภาชัยเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ใช่ค่ะ กาแฟก็น้องอิงฟ้า เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ หาคำเปรียบไม่ได้เลย เพราะว่าดีมากๆเลย ดีจนแบบว่าไม่รู้จะ ไม่รู้จะเอาคำไหนมาเปรียบเลยค่ะ ซึ่งประสบความสำเร็จมากค่ะ โอ้ประทับใจค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็ มันก็เหมือนเป็นความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทุ่มเทแล้วก็มาประสบความสำเร็จอะนะคะ เยอะมากเลยค่ะ plan ไปถึงปี หกแปด แล้วค่ะตอนนี้ เราก็อยากจะได้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยทุกเบอร์เลยค่ะ ใช่ค่ะ มีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสุขภาพ คือยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าคนตั้งแต่มีไวรัส มีโรคต่างๆอะค่ะ คนก็จะมาหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น ก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะขายดีเป็นพิเศษค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะออกอาหารเสริมเด็กด้วยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูแลสุขภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ด้านรูปร่าง แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ ก็นึกถึงแบรนด์ PANANCHITA ได้ค่ะ แล้วใครสนใจก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สนใจผลิตภัณฑ์นะคะ PANANCHITA ก็ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศเลยค่ะ หรือ ไลน์ แอท พี ห้าเก้า ที เอช ค่ะ ดูแลตัวแทนจำหน่ายเหรอคะ ก็ที่ดูแลมาตลอดระยะเวลา หก ปี ก็ดูแลด้วย ด้วยใจนะคะ ก็อะไรที่เราทำให้เขารู้สึกดี อะไรที่เราคิดว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกดี เราก็จะคิดว่าเขาก็น่าจะรู้สึกดีเหมือนเรา เราก็ทำสิ่งนั้น ทำสิ่งที่ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนได้รับ แล้วเราจะประทับใจ เราก็ทำให้กับตัวแทนจำหน่ายเราค่ะ